ออกรถเลยไหมครับนาย ออกรถเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปรีวิวรถคันนี้กันครับ Maybach S580e นะ ก็วันนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสที่พิเศษมาก เพราะว่าคือผมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะ <laughs> ว่าจะได้รีวิวรถคันนี้ Maybach เพราะว่าแบรนด์ Maybach นี่มันยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับหลายๆคนที่ไม่รู้เนี่ยผมอยากจะขอเล่าประวัติของมันให้ฟังก่อน คือ Maybach เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1909 แล้วตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามโลกเลยนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Mercedes-Benz เป็นแบรนด์ของเขาเองนะครับ แล้วแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไม่ได้ผลิตรถยนต์ แต่ผลิตเครื่องยนต์ให้กับเรือบิน ก็คือเซปเพลินหน้าตาเป็นเหมือนบอลลูนลำใหญ่ๆที่เยอรมันใช้สมัยสงครามโลก แล้วนอกจากเซปเพลินเนี่ยเขาก็ผลิตเครื่องยนต์ให้กับรถถังแพนเซอร์ของนาซีเยอรมันนะ ทีเนี้ยถัดมาเป็นปีประมาณ 1960 เนี่ย Maybach โดน Daimler Benz ซื้อไปนะครับ แล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแบรนด์รถที่เป็นแบรนด์ Maybach ออกมา เพราะว่ายังเป็นการผลิตเป็นชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อรถยนต์ Mercedes-Benz อยู่นะ แต่ว่ารถ Maybach เนี่ยมาถูกเป็นที่รู้จักในหมู่คนทั่วๆไปจริงๆประมาณ 1997 นะครับ ซึ่งเขาออกรถยนต์ออกมา 2 รุ่น ก็คือ Maybach 57 กับ Maybach 62 นะครับ ที่เป็นรถยนต์หรูที่ใช้ชื่อ Maybach ที่ออกมาครั้งแรกตอนที่มาอยู่กับ Daimler นี่เอง แต่ทีเนี้ย2รุ่นนี้ขายไม่ดี เพราะว่ารถยนต์ 2 รุ่นนี้เป็นรถที่ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ S-Class W140 รุ่นไฟตาสี่เหลี่ยมคนในยุคนั้นก็มองว่าแบบราคามันสูงเกินไป เพราะว่าเขาอัปเกรดวัสดุขึ้นมาก็จริง แต่เขาตั้งราคาระดับเดียวกันกับโรลส์รอยเลย ระดับเดียวกับเบนลี่ในยุคนั้นเลยอะไรเงี้ย คนก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นทำไมไม่ไปซื้อแบบแบรนด์แบบหรูหราไปเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะครับเขาผลิตมาอยู่สักพักหนึ่งเขาก็เลย discontinue ไป แล้วประมาณปี 2014 เนี่ย Maybach เนี่ยถูกชุบชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และเป็น sub-brand ก็คือเป็นแบรนด์ลูกที่ใช้ชื่อว่า Mercedes-Maybach อยู่ภายใต้ร่มของ Mercedes-Benz ทั้งหมด จากที่เมื่อก่อนเนี่ย Maybach จะบอกว่าเฮ้ยฉันนี่ไม่ใช่ Mercedes นะฉันคือ Maybach แต่ตอนนี้คือเหมือนกับเขาจะไม่ได้สื่อสารแบบนั้นแล้วเขาจะมองว่าฉันเป็นแบรนด์ลูกของ Mercedes-Benz ที่ทำรถยนต์ที่ base จากรถยนต์ของ Mercedes-Benz ปกติเนี่ยและอัปเกรดให้มันดูหรูหราเป็นพิเศษมากขึ้นนะครับอย่างเช่นคันนี้ก็จะเป็น Maybach ที่ base จาก S-Class นะครับแล้วก็จะมี Maybach GLS และที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ก็จะมี Maybach EQS ด้วยนะครับซึ่งหลังจากนี้เราก็คงจะเห็นรถยนต์ที่แบบใช้ชื่อ Maybach เยอะขึ้นไม่ได้มีแค่แบบ base จาก S-Class แล้วทีเนี้ยหลายๆคนก็จะบอกว่าเอ้ย มันก็แค่รถ S-Class ที่ถูกอัปเกรดวัสดุบางอย่างให้มันดูหรูหราขึ้นมันไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเลยมันจะไปสู้แบบโรลส์รอยเบนลี่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆจะพูดอย่างนั้นก็ถูกแต่ว่าประเด็นของเขาอ่ะมันไม่ใช่การที่จะเอาตัวเองไปทัดเทียมโรลส์รอยหรือเบนลี่อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการตัดราคาต่างหากเพราะว่าเขาขายในราคาแบบเหมือนเอาโรลส์รอยมาลด 50% อ่ะ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคือ Rolls-Royce Ghost เนี่ยนำเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยเปิดราคาฐานล้อสั้นมาอยู่ที่32ล้านฐานล้อยาว36ล้านซึ่งไม่รวมออปชั่นถ้าเกิดกด config ไปไปมามาราคาอาจจะไปจบอยู่ที่ประมาณสัก 35-40 ล้านบาทในขณะที่ Maybach คันนี้ตอนที่นำเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเป็นรถนำเข้าราคา18ล้านบาทนะครับซึ่งถูกกว่า Rolls-Royce Ghost อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเรื่องมันยิ่งมากกว่านั้นก็คือตรงที่ Mercedes ประเทศไทยประกาศเปิดตัวรุ่นนี้ออกมาเป็น Maybach ประกอบในประเทศและเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก V8 เบนซินล้วนเนี่ยกลายเป็น 6 สูบ Plug-in Hybrid ทำให้ได้รับผลประโยชน์ทางภาษี แล้วก็ขายในราคา 9.88 ล้านบาทนะฮะลดราคาลงมาอีกครึ่งหนึ่งนะซึ่งนี่เป็นเรื่องที่สะเทือนวงการมากเพราะว่า Maybach ไม่เคยขายราคาต่ำกว่าเลข 8 หลักมาก่อนนะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องบอกว่าในราคาไม่ถึง 10 ล้านคันนี้อาจจะไม่ได้แพงอย่างที่คิด ทีนี้เรื่องความเป็นมาของตัวรถเนี่ยพอแล้วเรามาคุยเรื่องรถกันดีกว่านะครับคือผมจะเริ่มต้นจากเรื่องแรกที่ผมรู้สึกขี้เกียจพูดมากเลยของรถคันนี้คือการขับขี่นะครับเพราะรถคันนี้ผมไม่อยากขับเลยผมอยากเป็นคนนั่งมากกว่านะแต่มันไม่ใช่แปลว่ารถคันนี้ขับไม่ดีนะแต่เราต้องเข้าใจ character ของเขาก่อนว่าแบบมันเป็นรถแบบไหนนะครับเครื่องยนต์ของรถคันนี้มันเป็นเครื่อง 6 สูบ 3 ลิตรเบนซิน plug-in hybrid ก็ให้พละกำลัง 510 แรงม้า แรงบิด 750 นิวตันเมตรนะ0ถึง100 ใน 4.8 วินาที แล้วเอาจริงกำลังมันเยอะมากนะเร่งไปถึง 200 อะไรเงี้ยคือสบายๆเลย แต่ว่าเราจะไม่อยากขับแบบนั้นเลยอะคือรถคันนี้มันไม่ได้เกิดมาเพื่อขับแบบกระโชกโฮกฮากอะ เราจะต้องไปแบบนุ่มๆค่อยๆกดคันเร่งไป ค่อยๆเร่งไปนะฮะให้ทุกอย่างมัน smooth ให้มันแบบนุ่มสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วการตอบสนองของทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเน้นความสบายเป็นหลักเน้นความ smooth เป็นหลักไม่มีการกระโชกโฮกฮากใดๆสมมุติผม คันเร่งอย่างเงี้ยผมกดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไม่เนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลยต้องประมาณสัก เลยครึ่งไปสักนิดหนึ่งกำลังก็ถึงค่อยๆเริ่มมานะครับ รวมถึงว่าเขาจะไม่ได้จูนมาให้มันแบบเบามากเพราะว่าไม่งั้นเท้าเราจะเกร็งค่อนข้างเยอะในการที่จะคุมให้มันอยู่บนความเร็วแบบต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจูนมาให้มันแบบตอบสนองแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือแบบไอความเป็น Plug-in Hybrid ของรถคันนี้มันก็แอบเข้ากับตัวรถเข้ากับ character รถเหมือนกันนะเพราะว่ารถคันนี้น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะใช่ป่ะการที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าได้ช่วยส่งกำลังในช่วงแรกทำให้รู้สึกว่ารถมันไม่ได้หนักเท่าที่ควรนะครับสำหรับเรื่องของการออกตัวนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าผมลองปิดระบบไฟฟ้าแล้ววิ่งเฉพาะน้ำมันอย่างเดียวเราจะรู้สึกเลยว่าคันเร่งมันจะหนืดมากกว่าแต่พอมีไฟฟ้ามาช่วยในช่วงต้นมันจะทำให้เราแบบขับได้ง่ายขึ้น ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ของรถคันนี้ก็มันจะวิ่งได้ประมาณสัก100กิโลนะครับในการชาร์จไฟ1ครั้งซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าขับในเมืองในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า range ค่อนข้างเยอะนะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดขับในโหมดไฟฟ้าล้วนก็ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยมันหนัก 2.5 ตันแล้วมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีแรงแค่ประมาณ150แรงม้าผมรู้สึกว่ามันอืดไปหน่อยนะครับดังนั้นถ้าจะให้รู้สึกว่าขับแล้วไม่เหนื่อยมากมันควรจะใช้โหมดไฮบริดที่มันมีกำลังของน้ำมันมาช่วยด้วยซึ่งมันจะทำให้ experience การขับรู้สึกว่ามันขับแล้วสบายกว่าแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าตัวคันเร่งเนี่ยมันจะแบบมีความหนืดๆหนักๆหน่อยใช่ป่ะแต่ในทางกลับกันอะตัวแป้นเบรกอะเขาจะจูนมาให้เบาหน่อยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้แรงในการกดลงไปเยอะในการที่ทำให้รถมันแบบมันจับอยู่อ่ะแล้วตัวคันนี้มันจะมีระบบ Active Brake Assist ด้วยนะครับที่จะเป็นการช่วยเบรกสมมุติว่ามันเห็น detect ว่ามันมีรถตัดมาข้างหน้าหรือว่าระยะความเร็วของตัวรถเนี่ยมันกำลังจะพุ่งไปชน object ข้างหน้าเนี่ยรถมันจะช่วยเติมแรงเบรกที่เท้าให้ทำให้เราแบบ ไม่ต้องใช้แรงเยอะอะในการเหยียบเบรกซึ่งตอนแรกๆตอนที่ผมขึ้นมาขับแรกๆก็ไม่ค่อยชินแต่พอใช้ไปสักพักแล้วเริ่มชินอ่ะมันขับสบายมากเพราะว่าแบบบางทีแบบรู้ว่าต้องเหยียบเบรกหนักนะแต่ว่าเราสามารถวางใจได้ถึงขั้นว่าแบบเอ้ยเหยียบไม่ต้องเยอะแล้วเดี๋ยวรถมันช่วยเบรกให้เราเอง
แต่มันก็จะมีบางจังหวะเหมือนกันที่ระบบนี้มันยังทำงานผิดๆถูกๆอยู่นะครับ อย่างเช่น จังหวะที่รถกำลังออกตัวเนี่ยแล้วมีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าพอดี รถมันจะเบรกหัวทิ่มเลยครับ เพราะว่ามันคิดว่ามีวัตถุกีดขวางตัวรถอยู่ แต่จริงๆมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะฮะ โดยสรุปเนี่ยก็คือผมคิดว่ามันใช้งานได้ดีเวลามันขับบนไฮเวย์ใช้ความเร็วสูงหน่อย แต่ถ้าเกิดอยู่ในตัวเมืองเนี่ยผมคิดว่าปิดดีกว่าครับ
ส่วนการควบคุมรถคันนี้นะครับเรื่อง handling อะไรเงี้ยคือรถคันนี้มันเป็นรถที่ยาวมากมันยาว 5.4 เมตรคือยาวกว่ารถกระบะแล้วก็หนัก 2.5 ตันอย่างที่บอกดังนั้นคุณจะไม่สามารถ expect ความคล่องตัวอะไรใดๆจากรถคันนี้ได้ยิ่งเขาจูนมาใน character แบบที่ให้คุณขับสบายเนี่ยต่อให้ผมบิดพวงมาลัยแบบ อย่างเงี้ย มันก็จะยัง smooth อยู่ดี มันจะไม่มีความแบบมันจะไม่มีความส่ายใดๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันจะไปแบบ ช้าๆนะฮะไอ้เรื่องความยาวของตัวรถเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะมีปัญหาเยอะนะแต่มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่ามันจะรู้สึกมากๆตอนที่เข้าโค้งความเร็วสูงๆหรือว่ากลับรถถอยเข้าซองอะไรแบบนี้อันนี้อาจจะมีความรู้สึกที่รถมันยาวและอาจจะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงแต่คิดในคิดอีกทีอ่ะคือเราอาจจะไม่ได้ขับรถคันนี้เองอ่ะดังนั้นปล่อยให้เป็นความลำบากของคนขับรถไป ส่วนช่วงล่างเนี่ยรถคันนี้ก็เป็นช่วงล่างถุงลม Airmatic นะครับสามารถปรับได้ตามโหมดการขับขี่ซึ่งก็จะมีให้เลือกเป็น Comfort Sport แล้วก็มีโหมดพิเศษเขาเรียกว่าโหมด Maybach ครับคือเป็นความนุ่มที่เหนือ Comfort ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอย่างตอนนี้ก็คือผมขับอยู่ในโหมด Maybach มันจะมีสัญลักษณ์คือเป็นตัว C แล้วมีเพชรอยู่นะความรู้สึกคือมันจะเหมือนกับเราลอยอ่ะมันเหมือนเราลอยผ่านสิ่งกีดขวางไปอ่ะเหมือนกับตัวรถมันไม่ได้ติดอยู่กับถนนอ่ะ มันไม่มี feedback อะไรขึ้นมาจากล้อเลยอ่ะเราจะขับไปแบบโอ้ทุกอย่างนี่มันช่าง นุ่มเหลือเกินซึ่งผมอ่ะก็ไม่เคยนั่งพวกรถอย่างแบบโรลส์รอยหรือว่าเบนท์ลีย์แบบมาก่อนนะอาจจะตอบไม่ได้ว่าคันนี้มันนุ่มกว่าหรือว่าแข็งกว่ายังไงแต่ถ้าเกิดเทียบกับพวกรถแบบ S-Class หรือ Series 7เนี่ยบอกได้ว่า คันนี้นุ่มกว่า S-Class อย่างมีนัยสำคัญนะสามารถรู้สึกได้ทุกคนจะบอกว่ามันเหมือนอยู่บนพรมวิเศษ <laughs> มันแบบ glide ผ่านถนนไปอะและอย่างหนึ่งที่ทำให้เราชอบรถคันนี้มากคือการเก็บเสียงของเขานะครับคือรถคันนี้มันเงียบมากแล้วอย่างกระจกที่เขาใช้เนี่ยเป็นกระจกสเปคพิเศษที่เหนือกว่าพวก S-Class ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งที่มันจะแบบเป็นกระจกลามิเนตกันเสียงกันแสงแล้วมันทำให้แบบเวลาเราขับรถมาแบบนี้เสียงยางนี่คือแทบจะไม่มีเลยนะแบบน้อยมากอะความรู้สึกมันน้อยมากในขณะที่เสียงกระจกอะคือคุณต้องขับไปที่ความเร็วระดับแบบ160 170อะถึงจะรู้สึกว่าเสียงมันเริ่มดังแล้วมันเป็นหนึ่งในรถไม่กี่คันที่ทำให้เวลาแบบผมขับเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมไม่อยากเปิดเพลงอะไรเลยแล้วอยากจะ enjoy ความเงียบที่มันแบบ <laughs> ที่มันอยู่ในมีให้ในรถคันนี้ พิเศษมาก แต่ทีนี้นะครับไอ้เรื่องการที่ว่ารถคันนี้มันจะขับดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่สาระสำคัญด้วยซ้ำในการที่จะซื้อรถคันนี้เพราะว่า คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนขับอะ ใช่ไหมฮะคุณชายบูมใช่แล้วครับคือรถคันนี้มันเหมาะอย่างยิ่งนะฮะที่จะเป็นรถที่แบบมีคนขับให้เราแล้วเราเนี่ยจะได้ใช้เวลาในการ enjoy ความสะดวกสบายความหรูหราทั้งหมดที่เขาใส่มาในตัวรถคันนี้นะครับซึ่งผมอยากจะขอเริ่มจากวัสดุต่างๆที่เขาเอามาห้อมล้อมเราอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นไม้เป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันรู้สึกดีอ่ะคือแบบอย่างแผงข้างประตูเงี้ยเขาก็จะบุหนังมาทั้งหมดแล้วมันจะเป็นหนังที่มีความรู้สึกที่แบบนุ่มๆนิดนึงเวลามือเราไปสัมผัสไปโดนอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแบบมันสบายแขนแม้แต่พรมของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นพรมหนาๆนุ่มๆเลยนะครับสมมุติว่าเราแบบถอดรองเท้า แล้วก็เอาเท้าถูไปกับพรมมันจะรู้สึกดีมาก แล้วรถส่วนใหญ่มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นึกออกไหมแล้วเขาใส่ใจในรายละเอียดของการตกแต่งตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเบาะหน้าแผงคอนโซลต่างๆ ตัวแดชบอร์ดมาจนถึงเบาะหลังเลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะ Maybach Exclusive Nappa Leather นะครับก็คือจะมีเฉพาะใน Maybach เท่านั้นเป็นสีเบจนะซึ่งผมเป็นคนที่ชอบ interior ภายในที่เป็นสีสว่างแบบนี้มากๆ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบใส่กางเกงยีนบ่อยๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าแบบบางทีกางเกงยีนบางตัวมันสีตกใส่เบาะได้นะครับก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะ ความรู้สึกของตัวเบาะเนี่ยเบาะหน้านี่ว่านั่งสบายแล้วเบาะหลังเนี่ยสบายกว่านะครับมันจะสามารถปรับเอนแบบ first class ได้คือด้านข้างประตูมันจะมีปุ่มที่เป็นปุ่มเอนนอนเนี่ยพอเรากดปุ๊บนะเบาะหน้าเนี่ยมันจะสไลด์ ไปเก็บนะครับในกรณีที่คนข้างหน้าไม่มีใครนั่งอยู่นะ มันก็จะสไลด์ไปเก็บก่อนสไลด์ไปเก็บที่ว่าเนี่ยคือมันจะพับแบบว่าพับจนเหลือเล็กที่สุดอะให้พื้นที่ของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมันกว้างขวางที่สุดนะครับรถคันนี้ legroom มันเยอะอยู่แล้วนะแต่พอยิ่งทำแบบนี้มันจะยิ่งเยอะขึ้นไปอีกแล้วตัวเบาะมันก็จะสไลด์ขึ้นมาแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถเอนนอนได้แบบสบายๆเลยที่วางเท้าอ่ะก็จะถูกเลื่อนออกมาทำให้เราแบบสามารถวางส้นเท้าอยู่บนเบาะข้างหน้าแบบนี้ได้แต่ไม่มีอย่างหนึ่งที่ผมแอบไม่ค่อยชอบคือไอ้ตัวปุ่มสำหรับปรับเบาะตรงที่อยู่ข้างประตูตรงนี้มันจะเป็นแบบมันจะเป็นมีความเป็นคล้ายๆ haptic feedback อะแล้วบางทีเวลาเรากดไปเราไม่รู้ว่ามันกดหรือยังอะเพราะว่าตัวเบาะมันก็ค่อยๆเลื่อนแล้วมันเลื่อนแบบเงียบมากไงมันไม่มีเสียงอะทำให้บางทีเราไม่รู้ว่ามันเลื่อนแล้วหรือยังนะครับทีนี้พอเราอยู่ใน position เอนนอนแบบนี้แล้วใช่ปะแล้วเวลาเราจะเล่นในตัวจอเราจะเอื้อมไม่ถึงถูกปะเพราะว่าเราอยู่ในท่านี้เขาก็เลยมีนี่ครับมีแท็บเล็ตมาให้เอาไว้สำหรับ ควบคุมเป็นเหมือนกับรีโมทจากระยะไกลแล้วคือไอตัวหน้าจอที่อยู่บนแท็บเล็ตเนี่ยมันจะ mirror ตัวจออันนี้มาเลยนะเวลาเรากดควบคุมอันนี้ก็เหมือนกับเราควบคุมตัวจอด้านหลังตรงนี้เลยซึ่งก็ทำให้การ enjoy entertainment อะไรต่างๆที่อยู่เบาะหลังเนี่ยมันทำได้ง่ายมากๆนะฮะทีนี้เราจะปรับค่าอะไร setting อะไรต่างๆของตัวรถหรือแม้แต่ป้อนข้อมูลระบบนำทางให้คนขับอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้ผ่านตัวแท็บเล็ตอันนี้เลยแล้วก็ติดกันกับแท็บเล็ตเนี่ยก็จะมีตัว wireless charger วางอยู่ตรงกลางแบบนี้และเมื่อเราเปิดแผงคอนโซลตรงนี้ขึ้นมาปึ๊บ เราก็จะพบกับโต๊ะพับครับที่เราสามารถบิดออกมาปึ๊บ แล้วก็วางพวกโน้ตบุ๊กของเราอยู่ตรงนี้สามารถกดคอมนั่งทำงานกันต่อไปได้นะซึ่งประสบการณ์นี้เหมือนประมาณว่าแบบนั่งเครื่องบิน business class อ่ะ รู้สึกดีมากๆนะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเรื่องของ gesture control นะครับก็คือตรงบริเวณลำโพงด้านหลังเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ที่เป็นเหมือนกับเอาไว้ตรวจจับการเคลื่อนไหวของมือของเราอยู่สมมุติว่าเราวาดมืออะไรแบบนี้มันก็จะเป็นการเปิดซันรูฟหรือเราสามารถใส่คำสั่งอะไรต่างๆที่เป็นภาษามือเนี่ยเข้าไปเพื่อทำให้มันควบคุมตัวระบบการทำงานของตัวรถได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากเลยนะ คือสมมุติว่าผมนั่งอยู่ในตำแหน่งเนี้ยแล้วจินตนาการว่าตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะแล้วสมมุติว่าข้างๆไม่มีคนนั่งนะ แล้วผมยื่นมือไป แบบเนี้ย ไฟส่องสว่างของตัวรถอ่ะมันจะติดตรงบริเวณนี้โดยอัตโนมัติ เหมือนกับมันรู้ว่าผมกำลังจะเอื้อมไปหยิบของอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งมันใช้ไอตัวระบบ gesture control เนี่ยแหละไอตัวเซ็นเซอร์เนี้ยในการตรวจจับมือของเรานะ ซึ่งแบบมันเป็น attention to detail อ่ะที่เจ๋งมากๆเลยอ่ะสุดท้ายเนี่ยมันมีทีเด็ดอยู่นะครับ ทีเด็ดของรถคันนี้คือเบาะนวดทุกคน เบาะนวดเนี่ยนะ ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าแบบมันจะมีประโยชน์อะไรในรถอะนึกออกปะคือจริงๆเบาะนวดเป็นฟังก์ชันที่มีมานานมากแล้วนะในรถ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอุ้ยไม่จำเป็นอะแต่คันนี้มันแบบ take it to another level ทุกคน มันจะมีโหมดที่เขาเรียกว่า hot relaxing massage นะครับ ซึ่งเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยนะฮะ ตัวรถมันจะทำการนวดกดจุดเราไอการนวดเนี่ยมันก็ไม่ได้นวดแบบ intense อะไรมากมายหรอก มันก็แค่เป็นเหมือนกับเป็นถุงลมที่พองขึ้นมาเพื่อแบบกดจุดเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพียงแต่ว่ามันจะเปิดไอ้ระบบเบาะอุ่นด้วยนะครับ เพื่อทำให้มันรู้สึกว่าเป็นแบบการนวดผ่อนคลายแบบเบาะเราจะมีความรู้สึกอุ่นๆนิดนึง แล้วระหว่างที่เรานวดไปเนี่ย เรากดเปิดม่านบังแดดอันนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะปิดซันรูฟเปิดม่านบังแดดด้านหลัง แล้วก็เปิดเพลง ซึ่งลำโพงของรถคันนี้เป็น Burmester แล้วเป็น 3D Surround Sound Support ระบบ Dolby Atmos นะครับ แล้วสมมุติว่าเราเปิดเพลง เปิดนวด ปิดม่านนะครับ รวมถึงเก๊ะด้านหน้ามันจะมี Air Balance Package ซึ่งเป็นระบบกระจายน้ำหอมภายในตัวรถนะครับ เราจะเหมือนกับแบบอยู่ในโหมดความผ่อนคลายขั้นสุดอะแล้วมันเหมือนกับเรา disconnect จากโลกภายนอกไปเลยอะทุกคน มันเป็นความรู้สึกที่ผมหาไม่ได้ในรถยนต์ทั่วๆไปอะเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าแบบทำไม Mercedes-Benz อะถึงให้ไอ้ฟังก์ชันต่างๆ เหล่านี้มา เวลามันมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งอะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่พอมันมีครบทุกอย่างมันจะรู้สึกแบบ เออสบายอย่างเลย ไม่อยากลงจากรถเลยอะไรประมาณนี้เออผมเรียกมันว่าเป็นโหมดเปิด ultimate นะก็คือเปิด ulti เรียบร้อยแล้วเราก็จะหลับไปเลยทุกคน แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าในรุ่นประกอบในประเทศเนี่ยมันก็มีออปชันหลาย ๆ อย่างที่ถูกตัดออกไปนะเมื่อเทียบกับรุ่นนำเข้า อย่างแรกเลยคือไอ้เรื่องฟังก์ชันนวดทั้งหลายเนี่ยจะมีเฉพาะเบาะหลังเบาะหน้าจะไม่มี และอย่างที่ 2 คือตรงกลางนี้จะไม่มีตู้เย็นที่เอาไว้เสียบแก้วแชมเปญหรือขวดแชมเปญแล้ว อย่างที่ 3 คือเบาะหน้าเนี่ยไอ้ตรงที่วางแขนเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนำเข้ามันจะเป็นแบบที่วางแขนแบบอุ่นด้วย กับแผงข้างประตูก็จะอุ่นเหมือนกัน แต่อันนี้ก็ถูกตัดออกไปอีก แล้วก็มีออปชันบางอย่างที่มีเฉพาะเมืองนอกเมืองไทยไม่มีอย่างเช่นลำโพง Burmester 4D 4D เนี่ยจะมีเฉพาะเมืองนอกที่จะเป็นลำโพง pop up ออกมาแล้วหมุน แต่ของเมืองไทยจะเป็นแค่ 3D จะไม่ได้เต็ม steam เท่า แต่ถามว่าเสียงดีไหมก็ยังดีเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือประตูเปิดปิดไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีเฉพาะเมืองนอกนะครับ คือมันจะมีปุ่มอยู่ตรงแถวๆนี้สามารถกดปุ่มปุ๊บแล้วประตูมันจะเปิดปิดให้ด้วยโดยที่เราไม่ต้องแบบเอื้อมมือไปเปิดนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องพวกสเปควัสดุบางอย่างนะครับที่เมืองนอกเนี่ยจะมีการจัดเต็มใส่วัสดุพรีเมียมมากกว่านี้นะครับ พอเป็นรุ่นประกอบในประเทศก็เหมือนกับมีการตัดทอนสเปคบางอย่าง เพื่อให้ราคามันเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น เอารถไปล้างด้วยนะ เรามาดูดีไซน์ภายนอกของรถคันนี้กันดีกว่านะฮะ สวยเนอะ คือมันเป็นรถที่ดูยิ่งใหญ่ดูผู้บริหารดูผู้นำประเทศมาตั้งแต่แบบขับออกมาเลยอ่ะ แล้ว ไอการที่เขาเปลี่ยนแค่ตัวกระจังหน้าจากกระจังหน้าปกติของ S-Class มันเป็นเส้นแนวนอนมันกลายเป็นเส้นแนวตั้งแบบนี้ของตัว Maybach เนี่ยมันทำให้ดูแบบดูพิเศษขึ้นมากเลย แล้วผมรู้สึกว่ามันเข้ากับตัวรถคันนี้มากกว่าอีก เหมือนเขาออกแบบ Maybach ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนกระจังหน้าให้กลายเป็น S-Class เลยอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นรุ่น S680 ที่ขายเมืองนอกเนี่ยที่เป็นรุ่นเครื่อง V12 เนี่ยตัว Intake ด้านล่างตรงนี้มันจะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเงินด้วยนะครับก็จะเพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีก อยากจะพูดถึงสีนิดนึงสีคันนี้เป็นสีพิเศษ Kalahari Gold นะครับเพิ่มตังค์ 500,000 บาท แต่ส่วนตัวผมชอบสีน้ำเงินกับสีเขียวมากกว่านะสวยมากเลย ถ้าเกิดใครซื้อคันนี้นะเชียร์ให้ใช้สีน้ำเงินกับสีเขียว แต่สำหรับคนที่อยากได้แบบตัวสี two-tone อ่ะที่เป็น 2 สีอ่ะรุ่นประกอบในประเทศนี่จะไม่มีให้เลือก จะต้องซื้อรุ่น 18 ล้านที่เป็นรุ่นนำเข้าเท่านั้น แล้วก็จะต้องติ๊กออปชันเพิ่มด้วยเป็นออปชันราคาอีก1,300,000 บาท ถึงจะได้สี two-tone แบบเมืองนอก แล้วก็ล้อสวยมากเป็นล้อฟอร์ด20 นิ้วนะครับ มีเฉพาะใน Maybach เท่านั้น แล้วผมรู้สึกว่าไอตัวสีเงินของตัวล้อเนี่ยมันดู shiny มากเป็นพิเศษด้วย เขาจะมีตัวฝาปิด lug nut ที่ทำให้มันดูเหมือนเป็น center lock wheel อ่ะมันจะดู clean ขึ้นดูพิเศษขึ้นนะครับ อย่างหนึ่งที่น่าเสียดายมาก ๆ คือ Hood Ornament มันจะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz ละ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ Maybach 57 กับ Maybach 62 เนี่ยมันจะเป็นโลโก้ Maybach ใหญ่ ๆ แต่ว่าตอนนี้พอมันไปเป็น sub-brand เขาเปลี่ยนคำว่า Maybach มาอยู่ตรงกระจังหน้าตรงนี้แทน จะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่จะติดโลโก้ Maybach ก็คือตรงบริเวณเสา C ด้านหลังตรงนี้ กับตัวโปรเจคเตอร์ที่ฉายลงมาจากตัวกระจกข้างตอนกลางคืนก็จะมีโลโก้ Maybach อยู่ส่องอยู่ที่พื้น อีกอย่างหนึ่งที่จะบ่งบอกความแตกต่างของรถคันนี้ว่าไม่ใช่ S-Class ปกติ ปลายท่อไอเสียเนี่ยจะมีขีดตรงกลางนะครับเพื่อให้มันดูหรูหราพิเศษมากยิ่งขึ้น แต่โดยรวมอ่ะผมก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่รู้จัก Maybach อ่ะเดินผ่านมาก็คงจะบอกว่านี่ก็คือเบนซ์คันหนึ่งก็เป็น S-Class คันหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าคนที่ชื่นชอบรถอ่ะก็จะรู้ว่าเออนี่มันไม่ใช่รถ S-Class ปกติ
ทีเนี้ยสุดท้ายทุกคนผมว่าเราจะต้องมาคุยกันเรื่องราคา เพราะว่า Maybach คันนี้มันแพงกว่า S-Class ปกติอยู่ประมาณสัก 3 ล้านนะครับ ก็คือ 7 ล้านเทียบกับ 10 ล้านอะไรเงี้ย คือก็ต้องถามว่าแล้วมันคุ้มค่าที่จะจ่ายไหม ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไอ้3ล้านที่จ่ายไปอะสิ่งที่เราได้กลับมา มันดูเป็นมูลค่าเยอะกว่า 3 ล้านเยอะเลยทั้งในแง่ของภาพลักษณ์แล้วก็คุณภาพของสิ่งของที่มันได้อยู่ภายในรถคันนี้อะไรเงี้ยใช้คำว่ามันสมน้ำสมเนื้อแล้วกันเราได้ในสิ่งที่จ่ายแล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กำลังมองหาลิมูซีนที่แบบมีความหรูหราสะดวกสบายเหนือกว่า S-Class ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะแต่เราไม่ได้อยากจะจ่ายแพงถึงขั้นโรลส์รอยอะไรเงี้ยแล้วอยากจะให้ราคามันอยู่ในระดับประมาณไม่เกิน 10 ล้านอะผมว่า Maybach S580e เนี่ยน่าจะเป็นคันเดียวในตลาดที่จะให้คุณได้ตอนนี้นะครับจริงๆก่อนหน้านี้มันมีอีกคันหนึ่งที่พอจะเป็นคู่แข่งกันได้ก็คือ Bentley Flying Spur Hybrid นะครับซึ่งขายอยู่ที่ประมาณ 14 ล้านนะซึ่ง Bentley ในความรู้สึกอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันก็หรูหรากว่าจริงๆให้ความรู้สึกที่มันแบบแบรนด์มันพรีเมียมกว่าจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้4ล้านที่เพิ่มขึ้นมามันก็ถือเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพิ่มอย่างมีนัยยะสำคัญเหมือนกันดังนั้น Maybach ที่ขายอยู่ในราคา 10 ล้านอ่ะเลยเป็น price point ที่น่าสนใจมากๆสำหรับผู้บริโภคนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับ S-Class ตรงๆอ่ะมันก็มีบางอย่างที่ต้องแลกมาเหมือนกัน อย่างแรกคือเรื่องพื้นที่เก็บของตรงท้ายรถ ถ้าเกิดเป็น Maybach รุ่น Hybrid เนี่ยมันจะเก็บได้ 325 ลิตร แต่ในขณะที่ถ้าเกิดเป็น S-Class Diesel อ่ะจะเก็บได้ 540 ลิตรนะครับซึ่งมันจะใหญ่กว่ามาก สมมุติว่าเราเป็นคนที่จะขับรถคันนี้ไปต่างจังหวัดบ่อยๆอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าคันนี้ถือว่าเก็บของได้น้อยเมื่อเทียบกับไซส์ของตัวรถ แถมพับเบาะไม่ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะใส่ของชิ้นใหญ่ๆอ่ะก็คือลืมไปได้เลย และอย่างที่2คือเรื่องของการขับขี่ Maybach คันนี้มันเป็นรถที่ทำมาเพื่อแบบเราเป็นคนนั่ง แล้วมีคนอื่นเป็นคนขับรถให้เราจริงๆ อย่าง S-Class เนี่ยมันจะยังมีอารมณ์ที่แบบว่าเราเป็นคนขับเองบ้าง การตอบสนองมันจะรู้สึกดีกว่าขับแล้วมั่นใจกว่าสนุกกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบขับรถเองมากกว่า ผมว่า S-Class โดยเฉพาะตัวดีเซลอ่ะก็ยังรู้สึกตอบโจทย์มากกว่า อย่างสุดท้ายคือเรื่องของความ flexible ในการใช้งาน Maybach เนี่ยจะขับไปไหนมาไหนผมว่าเราก็ต้องมีคิดนิดนึงว่าเราจะเอารถคันนี้ออกไปไหม S-Class มันยังมีความรู้สึกที่มัน understate กว่า มีความ low profile กว่า ขับรถไปไหนมาไหนเราไม่ต้องคิดเยอะมาก แต่พอเป็น Maybach เนี่ยมันต้องดูกาลเทศะนิดนึงนึกออกไหมแต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดเราอยากได้รถที่มันเป็น feel แบบผู้บริหารมีคนขับรถพาเราไปส่งออฟฟิศไปประชุมกับลูกค้าอะไรเงี้ยผมว่า Maybach เนี่ย ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ
นี่แหละครับทุกคน Maybach S580e นะฮะ แพงกว่า S-Class 3 ล้าน แต่หล่อกว่า 3 เท่า เราจะเจอกันใหม่ใน BoomTharis และสุดท้ายครับ ขอขอบคุณนาราสิริพหลวัชรพลสำหรับสถานที่ถ่ายทำนะฮะ อย่าลืมตามเข้าไปดูรีวิวของที่นี่ในช่อง BoomTharis นะครับ